สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเมนูแกงเปรอะยอดมะพร้าวอ่อนเนาะจ้ะ เครื่องปรุงอันแรกเฮาก็มีนี่เนาะค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัว เกลือ พริกแกงตำหยาบ ไข่มดแดง ใบแมงลัก ยอดฟักทองอ่อน บวบ เห็ด ฟักทองอ่อนค่ะ ลูกโดดจ้ะ อันนี้เป็นยอดมะพร้าวอ่อนเฮาฝานไว้แล้วเนาะค่ะ น้ำยานางค่ะ น้ำยานางในหม้อค่ะ ตั้งติดแก๊สขึ้นเลยจ้า เริ่มใส่ลงไปได้เนาะค่ะ ใส่พริกลงไปจ้า ใส่ฟักทองค่ะ ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่เห็ดกับบวบลงไปเลยค่ะ ลูกโดดใส่ลงไปพร้อมกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็สิคนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ ถึงหม้อกำลังสิเดือดค่ะ รอสักพักก่อนเนาะค่ะ เดือดก่อนจ้ะ หลังจากหม้อเฮาเดือดแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิปรุงรสแล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง ปรุงรสไปเลย น้ำปลา เกลือ ใส่ลงไป ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่หอมๆเลย คนให้เข้ากันจ้า หอมหอมมันพี่น้อง แกงเปรอะยอดมะพร้าวอ่อน น้ำน้อยเติมจักหน่อยนะคะ เติมน้ำยะนาง คนให้เข้ากันเลยค่ะ สุดยอด ตามด้วยยอดฟักทองอ่อนเนาะค่ะ คนให้เข้ากันเลยจ้า เดี๋ยวเราต้องซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ จั่งใส่ไข่มดแดง พอดีเลย ใส่ใบแมงลักลงไปจ้า คนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ตามด้วยไข่มดแดงเลยเนาะค่ะ ลงไปเบิดเลย เอาแก๊สก่อนค่ะ เดือดแฮงโพด เสร็จแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเมนู
แกงเปรอะยอดมะพร้าวอ่อนใส่ไข่มดแดงจ้า
แกงเปรอะยอดมะพร้าวอ่อนใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ปิดคลิปไปส่ำนี้ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ